สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ BaoMong สิมาถ่ายลักสะนะรวมๆของมันเกษตรสีชมพูให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องท่านใดที่สังเกตบ่ได้ก็ BaoMong สิมาถ่ายรวมๆให้เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลองไปสังเกตเบิ่งเด้อ นี่คือลักสะนะก้านใบของเขา จะมีแดงอมม่วงเนาะ แดงอมชมพูหน่อยหนึ่ง แล้วก็กกก็จะเขียว ก็ลักสะนะขนตาก็จะบ่มีเนาะพี่น้อง นี่คือลักสะนะใบของเขา ก้านใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลองไปสังเกตเบิ่งเด้อ และก็นี่ก็คือลักสะนะใบของเขาก็จะเป็นจั่งซี้ แล้วก็ยอด ยอดก็จะเป็นสีม่วงอมชมพูหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ก็มีแสงแดดแหน่เลยก็อาจสิบ่เห็นแหน่ เดี๋ยว BaoMong สิแคปภาพให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คือลักสะนะลำต้นของเขาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแบบนี้ คือลักสะนะลำต้นของเขา นี่มาเบิ่งลักสะนะหัวเด้อพี่น้องเด้อ บางต้นอาจสิบ่มีง่าจั่งซี้ อาจสิบ่หล่นเนาะพี่น้อง ใบแห้งจั่งซี้ อาจสิบ่หล่น คล้ายๆแขกดำ อาจสิบ่หล่นแบบคล้ายๆแขกดำหั้นแหละ นี่ นี่คือลักสะนะหัวของเขา ก็จะเป็นเปลือกออกสีชมพูเนาะพี่น้อง นี่คือลักสะนะเด่นของเขา คือหัวของเขาจะเป็นสีชมพู ถ้าพี่น้องสังเกตลำต้นหรือว่าใบยังบ่ได้ก็ให้สังเกตหัวเวลาพี่น้องถอน พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือลักสะนะรวมๆของเขา นี่ BaoMong มาถ่ายคลิปสั้นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่คือลักสะนะลำต้น ตาของเขาและก็ลำต้นของเขา พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสังเกตกะ ก้านใบของเขาจะเป็นสีม่วงอมชมพูเนาะพี่น้อง นี่แหละ เลี้ยวมาก็จะเป็นโดดเด่นเลย สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้อง BaoMong มาถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องท่านใดอยากไปลองไปสังเกตเบิ่งในแปลงมันก็ลองไปสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจสำหรับการรับชมและการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ